โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ศิลปะของการปั่นหุ้น ช่วงเร็วๆนี้ กลต.ได้ประกาศกล่าวโทษกลุ่มคนที่ทำผิดเกี่ยวกับการปั่นหุ้น ซึ่งผมดูแล้วมีความน่าสนใจ แม้ว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะไม่ใช่คดีใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเงิน และมีผู้เสียหายจำนวนมาก ว่าที่จริงนักลงทุนจำนวนมากรวมถึงผมเองก็ยังน่าจะยังงงๆอยู่ว่าหุ้นตัวที่ถูกอ้างถึงเองนั้นถูกปั่นตอนไหน เพราะเท่าที่จำความได้หุ้นสองตัวนั้นเงียบมานาน และดูเหมือนคนจะไม่ได้สนใจเล่นเท่าไหร่ ราคาก็ไม่ได้หวือหวา ไม่ต้องพูดถึงปริมาณการซื้อขายที่ไม่ร้อนแรงเหมือนที่เคยเป็น อย่างไรก็ตาม หลังจากที่อ่านประกาศ ผมรู้สึกว่า กลต.น่าจะเริ่มเอาจริงกับการปั่นหุ้นมากขึ้น ใครที่มีพฤติกรรมชัดเจนว่าทำให้หุ้นมีราคาผิดธรรมชาติ ไม่เป็นไปตามภาวะการซื้อขายในตลาด โดยที่มีคนหรือกลุ่มคนที่ทำแบบนั้น จะต้องถูกลงโทษ สิ่งที่ทำให้ผมสนใจนั้นอยู่ที่ว่าในอนาคต กลต.จะเข้มข้นขึ้นอีกไหม ในการที่จะเล่นงานคนที่ปั่นหุ้นที่ทำได้อย่างเนียนมาก จนเอาผิดตามกฎหมายยากมาก แต่สามารถกินเงินนักลงทุนจากตลาดหุ้นได้มโหฬาร ความหมายของผมที่พูดแบบนั้นก็คงเพราะผมมีความคิดว่าในตลาดหุ้นไทยนั้น มีหุ้นที่มีราคาผิดธรรมชาติมาก และผมรู้สึกว่าน่าจะมีคนทำ ซึ่งส่วนมากก็น่าจะหลายๆคน ซึ่งอาจจะรวมถึงเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วย อาจจะเป็นแนว Conspiracy Theory หรือมีการสมคบคิดที่จะทำให้หุ้นมีราคาสูงไปมากมโหฬารในระดับที่ราคาหุ้นขึ้นไปไม่ต่ำกว่า สาม เท่า และบางทีก็ขึ้นไปเป็น สิบ เท่าหรือมากกว่านั้นในเวลาไม่นาน ซึ่งเข้าข่ายของหุ้นที่ถูกปั่น และคนที่ทำนั้นก็มักได้ผลประโยชน์มหาศาล ในขณะที่คนที่เสียหายขาดทุนก็มีมากมาย หลังจากที่ราคาหุ้นตกกลับลงมาที่เดิมหรือต่ำกว่า ทั้งหมดนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของพื้นฐานของกิจการที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะผมดูแล้วบริษัทก็มักจะทำเหมือนเดิม การเติบโตของธุรกิจในช่วงที่หุ้นขึ้นไปมากก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ชั่วคราว หรือเป็นวัฏจักร หรืออาจจะเป็นเรื่องของการแต่งบัญชีให้ดูดีในช่วงเวลาหนึ่ง ดูเหมือนว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากก็คือ Story หรือเรื่องราวที่ถูกโปรโมทและประชาสัมพันธ์กันออกมาอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นกำลังถูกผลักดันขึ้นอย่างต่อเนื่องเท่านั้น และนี่ก็คือสิ่งที่ทางการควรจะหันมาสนใจมากขึ้น การปั่นหุ้นนั้นมีเทคนิคและมีศิลปะหลากหลายรูปแบบ ซึ่งคนที่อยู่ในวงการลงทุนทุกคนควรจะต้องรับรู้ไว้ เพื่อจะได้ไม่หลงกลเข้าไปเล่นตามเกมที่คนปั่นเขาทำกัน และต่อไปนี้คือวิธีการบางอย่างที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในการปั่นหุ้น เทคนิคแรกก็คือสิ่งที่กลต.เพิ่งลงโทษไป และผมเองก็จำไม่ได้ว่าเคยมีใครถูกลงโทษในกรณีแบบนี้มาก่อนหรือไม่ ภาษานักลงทุนเรียกว่าการทำ High Close หรือการทำราคาปิดให้สูงขึ้น นี่คือผู้ทำจะใช้กับหุ้นที่มีสภาพคล่องไม่มาก ที่คนทำจะเคาะซื้อหุ้นในช่วงปิดตลาดทุกวันหรือเกือบทุกวันต่อเนื่องกัน เพื่อทำให้ราคาปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งจะสร้างภาพว่าหุ้นตัวนั้นกำลังปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ โดยที่คนทำนั้นใช้เงินไม่มาก แต่ทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปสูง ซึ่งในจุดหนึ่งเขาก็อาจจะขายทิ้งทำกำไร หรือไม่อย่างนั้นคนทำอาจจะต้องการให้หุ้นขึ้นไปเป็นฐานราคาอ้างอิงในกรณีต่างๆ เช่น เขาอาจจะกู้เงินโดยมีหุ้นค้ำประกัน ถ้าหุ้นมีราคาต่ำ เขาอาจจะถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม การปั่นหุ้นแบบที่สองคือ Wash Trading นี่คือการซื้อและขายกันเองในช่วงเวลาเดียวกันแบบต่อเนื่อง โดยที่เขาหรือพวกเขาจะค่อยๆเพิ่มราคาที่ซื้อขายขึ้นเรื่อยๆ เขาจะส่งคำสั่งซื้อจากโบรกเกอร์หนึ่งและคำสั่งขายจากอีกโบรกเกอร์หนึ่งผ่านบัญชีนอมินี เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ จำนวนนอมินีและจำนวนโบรกเกอร์ที่ใช้นั้นยิ่งมากก็ยิ่งปลอดภัย ที่สำคัญการทำแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินลงในหุ้น เสียแต่ค่าคอมมิชชั่น ซึ่งก็เสียไม่มาก เพราะเขาเป็นนักลงทุนที่มีปริมาณซื้อขายมาก ซึ่งทำให้เขาสามารถต่อรองกับโบรกเกอร์ได้ เช่น เสียแบบเหมา ซื้อขายเท่าไหร่ก็เสียเท่าเดิมตามที่ตกลงกัน การซื้อขายกันเองหรือ Wash Sale นั้น น่าจะเป็นกรณีที่ถูกจับในเรื่องของการปั่นหุ้นมากที่สุด เพราะกลต.สามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินของการซื้อขายหุ้นได้ตามกฎหมาย ดังนั้นถ้าทำคนเดียวก็อาจจะยาก แต่ถ้าทำกันเป็นกลุ่ม และแต่ละคนก็มีเงินลงทุนเล่นหุ้นอยู่แล้ว มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะตรวจจับการปั่นหุ้นแบบนี้ แบบที่สามเรียกว่า Pump and Dump แปลตามตัวก็คือดันหุ้นให้ขึ้นไปสูงแล้วก็ทุบ โดยวิธีที่จะลากหุ้นก็คือการปล่อยข่าวลวง หรือข่าวที่ดีเกินความเป็นจริง ให้กระจายออกไปสู่นักลงทุน โดยเฉพาะรายย่อยในวงกว้าง ที่ชอบเล่นหุ้นเก็งกำไร พร้อมๆกันนั้นก็ทุ่มซื้อหุ้นอย่างเร็วและมาก ซึ่งจะทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปอย่างแรง สิ่งนี้ประกอบกับข่าวดีที่ออกมา ทำให้นักเล่นหุ้นโดยเฉพาะรายย่อย แห่กันเข้าซื้อหุ้น ดันราคาหุ้นวิ่งสูงขึ้นไปอีก จนถึงจุดหนึ่งที่คนปั่นเห็นว่าแรงซื้อใกล้หมดแล้ว เขาก็เทขายหุ้นออกไปจนหมด ทำกำไรมหาศาลในเวลาอันสั้น แล้วก็เช่นเดียวกับการปั่นหุ้นแบบอื่น หุ้นที่จะทำได้อย่างนั้นก็ต้องมีฟรีโฟลตหรือผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่สูงมาก ซึ่งก็จะทำให้สามารถดันหุ้นขึ้นไปได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากนัก แบบที่สี่คือ Bear Raiding หรือการล่าหมี นี่คือวิธีที่ตรงกันข้ามกับ Pump and Dump คนที่ทำมักจะขาย short หุ้นไว้ เสร็จแล้วก็ออกข่าวร้าย และตามด้วยการทุบหรือขายหุ้นอย่างหนัก ทำให้หุ้นตกลงมาแรง ซึ่งทำให้เขาสามารถซื้อหุ้นกลับในราคาที่ต่ำ และทำกำไรจากการขาย short เป็นก่อเป็นกำ แบบสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือการทำ Marketing Cornering หรือการต้อนหุ้นเข้ามุม นี่คือสุดยอดของการปั่นหุ้นที่จะทำให้หุ้นสามารถวิ่งขึ้นไปได้สูงมาก และอยู่ยาวพอที่จะขายหุ้นทิ้งทำกำไรได้มหาศาล เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อหุ้นถูกซื้อจนเหลือหุ้นที่อยู่ในมือนักลงทุนน้อยมาก หรือติดมุมแล้ว การควบคุมราคาก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาหุ้นจะถูกกำหนดให้ปรับตัวในทิศทางที่คนปั่นต้องการ นั่นคือขึ้น ขึ้น และขึ้นทุกครั้งที่มีข่าวดี ซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ ตรงกันข้าม เวลามีข่าวร้ายและหุ้นตก การตกจะน้อยกว่าความเป็นจริงมาก เพราะเขาสามารถรับหุ้นที่จะถูกขายจำนวนน้อยนั้นได้ หลังจากที่หุ้นถูกปั่นขึ้นไปสูงมากจนเหลือเชื่อ เนื่องจากคนทั้งตลาดเชื่อในคุณภาพและการเติบโตของหุ้นแล้ว และต่างเข้าซื้อและไม่ยอมขาย คนปั่นก็จะเริ่มปล่อยของ คือทยอยขายหุ้นออกไปจนหมด ทำกำไรมหาศาลจากการปั่นที่เต็มไปด้วยศิลปะในการโน้มน้าวจิตใจคน ยังมีเทคนิคและวิธีในการปั่นหุ้นอีกหลายแบบ แต่ทั้งหมดนั้นก็อิงอยู่กับเรื่องของจิตวิทยาของคนที่ลงทุนในตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเก็งกำไรที่ต้องการทำเงินอย่างรวดเร็วในตลาดหุ้น คนที่ปั่นหุ้นจะต้องเป็นคนที่เข้าใจจิตวิทยาเหล่านี้ นอกจากนั้นพวกเขาจะต้องเข้าใจสภาวะตลาดหุ้นและอุตสาหกรรม รวมถึงต้องเข้าถึงผู้บริหาร ผู้ถือหุ้นใหญ่หรือเจ้าของ และรู้ว่าพวกเขาคิดอย่างไร และพร้อมที่จะร่วมมือในการปั่น หรือดูแลราคาหุ้นแค่ไหน เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเจ้าของไม่เล่นด้วยก็จะมีความเสี่ยงที่เวลาหุ้นขึ้นไปสูงก็จะถูกทุบ และคนที่จะปั่นก็มักจะรับซื้อหุ้นไม่ไหว การร่วมกันเป็นกลุ่มแบบที่มีการตกลงกันเป็นกิจจลักษณะที่จะปั่นหุ้นนั้น บางทีหรือบ่อยครั้งก็ไม่จำเป็น และอาจจะไม่เป็นผลดี การทำกันแบบต่างคนต่างทำ แต่สอดคล้องกันและสอดคล้องกับผู้บริหารหรือเจ้าของที่จะต้องเข้ามาร่วมดำเนินการ โดยเฉพาะในเรื่องของการโปรโมทและออกข่าวประชาสัมพันธ์กิจการและตัวหุ้นนั้น น่าจะให้ผลที่ดีกว่า และปลอดภัยที่จะถูกจับโดยคนหรือพนักงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ว่าที่จริงการปั่นหุ้นที่โดดเด่นมากนั้น มักจะสามารถดึงเอาคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปั่น และคนด้อยประสบการณ์เข้ามาสนับสนุนโดยไม่รู้ตัว คนเหล่านี้รวมไปถึงนักวิเคราะห์หุ้น และคนที่เป็นที่ยอมรับในวงการของการลงทุนด้วย เหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะการปรับตัวขึ้นของราคาและปริมาณการซื้อขายหุ้นที่โดดเด่นและต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกดีและได้ประโยชน์ แต่ทั้งหมดนั้นจะสลายไปเมื่อหุ้นตกถล่มทลาย และความจริงต่างๆเริ่มปรากฏขึ้น อาจจะมีคนเถียงว่าหุ้นที่ขึ้นไปมากๆนั้นเป็นเพราะพื้นฐานของกิจการดีขึ้นมาก ดังนั้นคนก็เข้ามาเก็งกำไรจนราคาหุ้นขึ้นไปสูง จะขึ้นไป สิบ เท่า และค่า PE เป็น หนึ่งร้อย เท่า ก็เป็นเรื่องของ Demand Supply ไม่มีใครปั่น และที่หุ้นตกลงมา เก้า เท่า หรือ สิบ เท่า ก็เป็นเรื่องของภาวะแวดล้อมที่แย่ลง และความผิดพลาดของกิจการ ซึ่งทำให้คนเทขายหุ้น ประเด็นแบบนี้คงไม่สามารถพิสูจน์ได้ตราบไม่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ตราบเท่าที่ไม่มีการกล่าวโทษโดยกลต.สำหรับนักลงทุนมืออาชีพแล้ว เราไม่สนใจที่จะพิสูจน์ เราเพียงแต่จะต้องเข้าใจผลที่เกิดขึ้นกับราคาและปริมาณการซื้อขายหุ้นว่ามันผิดธรรมชาติ และหน้าที่ของเราก็คือการหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นปั่น ไม่ว่ามันจะมีคนตั้งใจทำจริงๆหรือไม่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร